สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้นาโนจะมาสร้างตัวละครชื่อว่าอิกกี้มาเป็นสกอยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวเอาที่ว่างๆก่อน ตัวโตโตสีตัวก็เป็นแบบอ่อนแบบนี้โอเคพอดีเลย ทรงผมก็ยาว ยาวไม่ถอด เอาผมแบบสั้นๆเหมือนก็ได้ สีดำ สีดำเหมือนก็ได้ ตามีขนตา จมูกเป็นแบบ แบบไหนเนี่ย แบบนี้ สีจมูกสีเนื้อเนื้ออ๋อเนื้อเนื้อไม่มี นี่เนื้อมี เนื้อเข้มๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ่อนๆหน่อยสวยนี่ คิ้วก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวหาก่อน นี่ สีคิ้วเป็นแบบน้ำตาลหน่อยหน่อยหนึ่ง นี่ไง หน่อยหน่อยหนึ่ง เอาให้เข้มหน่อย ปากเป็นแบบนี้ เป็นแบบปากปิดปิดแบบนี้ไง แล้วก็เสื้อ เสื้อยังไงดี ยังไงเดี๋ยวนะ มีไหมนะ หายากอะ หายากทำไง หายากทำไงดี นี่ ไม่ได้ มีไหมเนี่ย นี่พอไม่ได้ อืม อันนี้ก็พอได้อยู่ แล้วก็ใส่แว่นหน่อย ใส่แว่น แว่นแบบไม่ปกติ แว่นดำดำ ดำดำแบบดำดำแบบไหนเนี่ย ดำดำแบบเป็นแบบไหนเนี่ย เอ้ยแบบนี้แหละ <laughs> แล้วก็มาละ ถอดแว่นให้ดู นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ เคแล้วก็ ทิ้งภาพนี้ก่อนนี่สองตัวนี้สองคนนี้ที่ที่เป็นสีส้ม แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพหน่อย เปลี่ยนรูปภาพเป็นสีอะไรดี อ่ะ โอเค เอารูปหน้าก่อน อุ้ยรูปหน้าสูง หน้าสวยนะโอ้ยสวย ก็ถือลูกเป็นสองลูก ขอสามลูกดีกว่า ไม่เอาไม่เอา นี่ถ่ายไปเรื่อยๆจะได้นี่ หาอันหนึ่งลูกแล้วกัน แล้วก็แบบนี้อันหนึ่งลูกโอเคสวยแล้วไป แล้วก็เปลี่ยนเพลงก่อน เพลงนี้น่ารัก เดี๋ยวเอารูปหน้ากัน โอเค เดี๋ยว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 วันนี้ฉันจะไปเก็บของขวัญดีกว่า เดี๋ยวเขาจะออกไปแล้ว ออกไปเลย โอเคออกไปแล้ว โอเค อยู่ไหนน่ะนี่ใช่เหรอ อ๋ออยู่นี่ นี่เธอจะทำอะไรอ่ะนี่เธอจะทำอะไรล่ะ ฉันจะไปรับของขวัญน่ะเธอมากับฉันไหมมาสิไป เดี๋ยวนะฉันต้องแอบบัตรก่อน ไม่อะ โอเคอุ้ย สองไม่มีสองไหน สองไม่มีอยู่ไหนเธอ มีแต่อื่นไม่เป็นไรเอาหนึ่งไปก็ได้ แกโอเค อุ้ยหกทิ้งก่อนเจ็ดก็ทิ้งอุ้ยเราเอามาหลายอันนะเนี่ย โอเคหนึ่งหกหนึ่งค่ะ อันที่หนึ่งใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวนะ เคหนึ่งแล้วจ้าไปจ้า ไปกันเถอะเธอโอเค ฉันกดสีทองได้ไหม ขอให้ฉันจดกดสีทองเถอะ ก็ได้สิ เย่เย่เย่ ฉันกดสีส้มแล้วเธอกดสีทอง อุ้ย สวยจ้า ว้าว สวยมากเลย แกะดูก่อนสิว้าวสวยมากสวยจริงเธอ เดี๋ยวแกะด้วยกันดีกว่า ว้าวให้ฉันใส่ได้ไหมได้สิ โอ้โหสวยจังเลยสวยจังเลยสวยจังเลย ฉันชอบจัง เดี๋ยวฉันเอาแบบนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อน ไม่เป็นไรไปเลย โอเค ฉันกลับบ้านก่อนนะ โอเค เธอไม่ด้วยสิ ฉันจะเล่นกับเธอได้จ้ะ เดี๋ยวเราไปเล่นที่ เดี๋ยวเราไปเล่นที่ ที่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 อะไรดี เอาไปเล่นตรงนี้ดีกว่า ที่ที่ตรงอื่นตรงอื่น ที่ตรงนี้ อะไรคนนี้นะ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคนนี้ แล้วก็มีขยะหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นกันตรงนี้ อ่ะ อยู่ไหน นี่เธอ เธอมาเล่นกับฉันกันเถอะ ทำอะไรเหรอหืม เธอทำอะไรอ่ะ เธอทำอะไรเหรอหืม เธอทำอะไรอ่ะ เธอเอาเสื้อไปวางก่อนเถอะ โอเค เดี๋ยวฉันเล่นสเก็ตบอร์ดละกัน ให้ฉันเล่นอะไรดีนะ อ๋อ ฉันเป็นตัวนี้ดีกว่าสล็อต เดี๋ยวฉันเอาแว่นก่อนก่อน ตั้งใส่ไว้ในตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันตามไล่เธอนะ ได้สิ <sighs> ฉีกเล่นนี้ดีกว่าที่ตัวดู <laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลย ประตูปิด เดี๋ยวต้องไม่ด่าแน่เลย เฮ้ยเจ้าตัวนั้นไปจับมันดีกว่า อาปิด อี มาแล้วอ่ะ เฮ้ยไปดีกว่าเปิดประตู ปิดประตูก่อน เออเออเดี๋ยวอยู่ตรงนี้กันดีกว่า จะจะเอาขึ้นได้แล้ว มันจะเอาขึ้นได้แล้วเหรอเนี่ยไปต่อดีกว่า มามาแล้ว ทำยังไงดีกระโดดดีกว่าปุ๊บ เอ้ยเจ้านานอยู่นั่นกระโดดอีกอีกดีกว่าปุ๊บ เอ้ย เธอ อย่ามาเลยนะเอาจักรบะมานี่ นี่เนี่ย ไม่เอามานี่ นี่ นี่นี่ พังแล้วว่า ไม่นะของฉัน พังหมดเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ พังได้ยังไงเนี่ยที่จริงมันยังแข็งแรงอยู่เนี่ย กลับบ้านดีกว่า ไม่เป็นไรอย่างน้อยเดี๋ยวเราก็ซื้อให้เธอ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดอยู่ไหนนะนี่ไง เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะ ใส่แว่นดีกว่า ไปชุดใส่แว่นนี้ดีกว่า ล็อกดีกว่าล็อกนี่ที่ล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ฉันเล่นนี้นี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันไปปิดก่อน โอเคปิดอยู่แล้ว ว้าวสนุกจังเลย เหมือนพี่พูดเลยอะสีขาวๆ ตลกจังเลยโอ้ยสีขาวสวยจัง เล่นนี้ปิดดีกว่า เล่นนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันต้องใส่เสื้อนี้ก่อน ใส่เสื้อนี้ โอเค เสร็จแล้วแล้วก็สอดแว่นก่อน โอ้ยสนุกจังโอ้โห โอ้ ว้าวว้าวว้าว ฉันอยู่ในว้าว เออเออเด้งเลย เอาตัวนี้มาเล่นได้ดีกว่า เออ สนุกจังเลยเอาอีกดีกว่าปิ่น เออเออ โอ้ ตรงมาก้าไปทางนู้นเลย เออ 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 กลับไปนอนดีกว่า เสร็จแล้วเก็บชุดก่อนโอเค เห็นนะ เคอ่ะ เคไปดีกว่า ปิด เคนี่มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวไปอันนี้ก่อนดีกว่า เอาสีขาวๆมองเห็นพอดี เออวางไม่ดีกว่ามันเบื่อจริง เฮ้ยเธออย่าเปิดฟ้า นี่เนี่ยไฟฟ้า เฮ้ย ไม่เป็นเลยฉันก็อยู่แบบนี้ละ ฉันไปดีกว่า อันนี้เธอยังไม่กลับอีกเหรอ เอาไปซะละ กลับด้วยดีกว่า เดี๋ยวกลับด้วยดีกว่า